ฉะนั้นนะคะชาวราศีเมษในช่วงจังหวะนี้เฮงรวยแล้วก็การงานค่อนข้างดีมากเลยค่ะ
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ
ชี้ดวงสิ้นปีชาวราศีเมษนะครับ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ
สนใจตรวจดวงชะตาแอนหมื่นศรีนะคะทักมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
มาดูกันว่าไพ่อาจารย์ศรีจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษบ้างครับ
ค่ะชาวราศีเมษนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะจะเป็นยังไงกันบ้างนะอาจารย์ศรีเปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะที่ผ่านมาเนาะนะคะชาวราศีเมษอาจจะมีมุมของอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแถมผิดหวังในบางเรื่องด้วยนะไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินหรือว่า ผิดหวังกับคนเนาะเพราะว่าหน้าไพ่บอกว่าอย่างนั้นนะแต่นะเดือนนี้นะถือว่าดีมากเลยนะชาวราศีเมษทุกท่านนะคะถ้าเกิดว่าท่านอยากทำอะไรที่เป็นของตัวเองส่วนตัวนะคะอย่างเช่นนะคะเราอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าอาจจะอยากหารายได้พิเศษหรือทำอะไรในเรื่องเกี่ยวกับงานอย่างเช่นแตกแยกนะคะหรือทำรายได้เพิ่มนะคะหรือทำอะไรที่เป็นของตัวเราเองนะคะอันนี้อาจารย์ศรีแนะนำเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ได้เตรียมตัวนะเพราะหน้าไพ่ที่ขึ้นมาหมายถึงว่าลักษณะของงานที่โดดเด่นเฉพาะตัวนะคะแสดงว่าคุณอาจจะมีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วอยากทำอะไรที่เป็นของตัวเองแล้วคุณมีความสามารถด้านนั้นแล้วจังหวะนี้ถือว่าดีด้วยนะเพราะโดยรวมแล้วนะดีอาจารย์ศรีจะไล่ให้ฟังนะเพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีเมษอยากเปลี่ยนงานย้ายงานทำอะไรที่เป็นของตัวเองหรือหารายได้เสริมอาจารย์ศรีแนะนำนะคะแต่ว่าข้อแม้ก็คือคุณจะต้องมีความสามารถในด้านงานนั้นๆนะคะทุ่มเทเต็มที่นะคะแล้วก็นะคะเขาเรียกว่ามีความหวังนะเต็ม 100% ในสิ่งที่คุณจะทำนะคะพยายามเต็มที่นั่นเองนะคุณมีโอกาสสำเร็จมากนะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ชาวราศีเมษนะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือนะคะอยากจะริเริ่มขยับขยายนะเพราะหน้าไพ่ใบนี้บอกว่ามีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องการงานนะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือรับภาระเพิ่มขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีงานประจำอยู่แล้วอาจารย์ศรีเนาะเน้นเลยธันวาคมเนี่ยคุณอาจจะได้เคลียร์งานหรืออาจจะต้องรับงานชาวบ้านชาวเมืองมาหรืองานถาโถมถ้าเป็นคนค้าขายก็แสดงว่าต้องค้าขายดีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็แสดงว่าค้าขายดีแหละเอารู้เลยว่าธันวาคมเนี้ยคนถ้าค้าขายคนซื้อของเยอะแน่เพราะงั้นออเดอร์รัวๆเพราะงั้นลุยให้เต็มที่นะมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะมีเกณฑ์ค้าขายดีมีเกณฑ์ได้ทำงานหลายอย่างหลายแขนงนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษงานเต็ม steam แน่นอนนะคะอันนี้ต่อไปนะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หน้าไพ่ขึ้นมานะมีโอกาสนะชาวราศีเมษได้ไปทำบุญนะคะแสดงว่านะคะในช่วงจังหวะที่ผ่านมาหรือช่วงเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะหลายๆท่านเตรียมไปทำบุญนะคะเพราะฉะนั้นหน้าไพ่ขึ้นมาเลยบอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้ไปทำบุญนะคะได้ไปให้เขาเรียกทำบุญตามวัดหรือแจกโรงทานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการช่วยเหลือ ผู้อื่นหรือเพื่อนมนุษย์หรือแม้แต่ไปใส่บาตรทำบุญนะซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าบางคนก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วแต่บางคนที่ไม่ได้ไปทำบุญเลยอาจารย์ศรีแนะนำนะเพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นมาว่าคุณควรจะต้องนะเสริมดวงเสริมบุญแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหน้าไพ่ใบนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือชาวราศีเมษช่วงจังหวะนี้มีเกณฑ์เจอนะคะพี่น้องผองเพื่อนคนเก่าคนใหม่นะคะคนที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ว่าอาจจะกลับไปบ้านแล้วก็ไปเจอกันนะคะเพราะว่าหน้าไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณจะได้เจอคนเก่าคนแก่เพื่อนฝูงนะคะคนที่รู้จักกันมานานแล้วไม่ได้เจอกันนะคะอาจจะมีเกณฑ์พบปะสังสรรค์พี่น้องเพื่อนฝูงหรือมีเกณฑ์สังสรรค์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวก็แล้วแต่นะมีเกณฑ์เจอคนมากหน้าหลายตาแต่ว่าเป็นคนเก่าคนเดิมคนที่เป็นคนสนิทคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะส่วนสรุปนะคะผลสุดท้ายของเดือนนี้ชาวราศีเมษคือนะคะหน้าไพ่ใบนี้บอกถึงว่าคุณมีโอกาสนะคะหยิบจับเงินทองมีเงินมีทองประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องเงินทองนะถือว่าโฟลเลยนะแสดงว่าเงินของชาวราศีเมษในเดือนธันวานี้ค่อนข้างจะดีมากนะคะมีเกณฑ์ได้เงินเยอะมีเกณฑ์ใช้จ่ายแบบว่าสบายอกสบายใจนะคะหรือถ้าใครไม่ได้จ่ายมากก็แสดงว่าเอาเก็บไว้เพราะฉะนั้นหน้าไพ่หมายถึงว่าคุณไม่มีปัญหาในเรื่องการเงินเลยถือว่าเป็นช่วงเดือนที่ค่อนข้างดีมากนะโดดเด่นมากทั้งเรื่องงานนะคะแล้วก็เรื่องการเงินเลยเพราะฉะนั้นนะคะชาวราศีเมษในช่วงจังหวะนี้เฮงรวยแล้วก็การงานค่อนข้างดีมากเลยค่ะนะคะอ่ะเรามาดูดีกว่าว่านะคะในด้านอาจารย์หมื่นเทวฤทธิ์นะในด้านโหราศาสตร์จะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ
จะเสริมเรื่องแรกก็คือเรื่องของการทำบุญหรือการมูก่อนนะครับเพราะอาจารย์ศรีปูมาแล้วนะครับในทางโหราศาสตร์จะบอกว่า
ค่ะ
มูเหมือนกัน แต่ว่ามูแบบปุบปับฉับพลันจะเห็นผลได้เร็วมาก หรือคนนั้นลากไปคนนี้ลากไปอย่างเงี้ยอย่าปฏิเสธนะครับถ้าไปเกี่ยวกับการมูหรือว่าการทำบุญอย่างเงี้ย
อืม อืม
ให้ร่วมไปเลยให้ไปเลยไปไม่ได้ก็ร่วมไปอนุโมทนาไปอะไรอย่างเงี้ยครับพยายามทำให้เยอะ
อืม อ่า สมมติอย่างที่บอก สมมติอย่างที่บอกอาจารย์ศรีไพ่หน้าไพ่มาเจอเพื่อนเก่า
อือฮึ อืม
นะเพื่อนเก่าเฮ้ยไปไหมนี่กำลังจะสร้างนู่นนี่นั่นพอดีเลย
อืมอืม อ่าครับนั่นนะประมาณอย่างนั้นได้เลยนะครับ
นะ
หรือถ้าตัวเองจะไปก็อยากไปไปเลยอยากทำทำเลยไม่ต้องวางแผนระยะยาวเกิน4วัน5วันอย่างเงี้ยนะครับส่วนในกรณีของเรื่องของเงินนะครับจะค่อนข้างสอดคล้องกันตรงที่ว่า
อ่า ใช่
เดือนนี้ทั้งเดือนมันเป็นภาวะของรายรับ
อืม
ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ก็ให้ระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือ รายจ่ายอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับอีกฝ่ายหนึ่งเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนเลยแล้วก็ตามนะครับรายจ่ายที่เกิดจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับพยายามเบรกพยายามชะลอให้เงินมันไหลออกให้ช้าที่สุด
ค่ะ อืม โอเค
ไม่ใช่ไม่จ่ายนะครับแต่จ่ายให้ช้าที่สุดถ่วงเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
อืม เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเรามีภาระคนเดียวหรือเราโสดสบายเลยเงินถุงเงินถังเงินโฟลเลยแต่ว่าถ้ามีคู่อยู่
อืม สบาย ใช่ รายจ่ายมันจะเทไปทางฝั่งคู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่า โอเค
ส่วนเรื่องของงาน ชาวราศีเมษเนี่ยมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของงานโดยเฉพาะช่วงก่อนปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
2-3 สัปดาห์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ย ให้ตาม
อืม
ถ้าต้องการข่าวดีเนี่ยให้ตาม ไม่จำเป็นจะต้องรีบลงมือรีบแบบเฮ้ยขอคุยก่อนดิวก่อนเดี๋ยวจะลงมือให้เลยก่อนปีใหม่เดี๋ยวจองงานไว้เลยเงี้ย
อืม
ไม่จำเป็นนะครับทำทีหลังก็ได้แต่ว่าดิวให้จบดิวให้จบก่อนปีใหม่
อืม อืม ค่ะ
จะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องงานค่อนข้างชัดเจน
อืม
นะครับกับอีกในหนึ่งก็คือเพื่อนสังคมหรือว่าญาติพี่น้อง
อืม
นะครับ ญาติพี่น้องที่ชาวราศีเมษ จะได้พบเจอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนทางไกลญาติพี่น้องเก่าหรือว่าญาติพี่น้องที่อยู่ทางไกล มีเกณฑ์พบเจอกันครับแต่ถ้าพบเจอกันแล้วไม่ได้อยู่ในลูปที่อาจารย์ศรีบอกคือพบเจอกันแล้วชวนกันไปกระทำกิจกรรมกิจการอะไรก็ตามสมมุติไปทำบุญหรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวในหมู่เพื่อนมีการสังสรรค์นู่นนี่นั่น
อือฮึ ค่ะ อืม
ไอ้อย่างเงี้ยเป็นเรื่องดีเพราะท้ายที่สุดแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่ต่อเนื่องไปทำให้เกิดผลประโยชน์ได้
อืม
แต่ถ้าเจอกันแล้วทักทายกัน โอเครู้จักกันเคยสนิทกันแต่ครั้งนี้เจอกันแล้วก็เหมือนทักกันเผินๆ
อืม
ความสนิทมันน้อยลง
ค่ะ
มันบอกว่าพอหลังปีใหม่ไปแล้วคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมาอีกครั้งแต่มีโอกาสที่จะทำให้เราเดือดร้อนหรือเสียหายได้
อือฮึ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอเพื่อนเก่าที่เคยสนิทแล้วเขาทำตัวเหมือนไม่สนิท ให้รู้เลยว่า
อืม
เป็นไปได้ ไม่ติดต่อต่อก็ได้ไม่ติดต่ออีกแล้วหรือว่าหลังปีใหม่ถ้าติดต่อมาก็พยายามเลี่ยง
อืม
ให้เขาเข้าถึงเราให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะทำให้เราเสียหายเสียเงินเสียทองนะครับเรื่องงานนะครับเรื่องงานหลักๆเลยเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ย
อืม
ช่วงเดือนสุดท้ายเดือนธันวาเนี่ย งานที่อยู่ในรูปแบบของ การลงมือทำหรือว่าการเจรจาเพื่อแก้ไข
อืม
โดยเฉพาะแก้ไขให้บริวารแก้ไขให้ผู้ใหญ่ แก้ไขให้ญาติพี่น้องอันนี้ค่อนข้างโดดเด่นในภายภาคหน้านะครับ ของชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างที่จะลงตัวนะ มันมักจะเป็นการแบบ เจรจาเตรียมการหรือว่าเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆไว้ซะมากกว่าส่วนกรณีของการแก้ไขมันเป็นงานของคนอื่นของคนรอบตัว
อืม อืม
แต่ถ้าแก้ไขงานให้คนอื่นมันคือประโยชน์ในอนาคต นะครับ
อืม
สุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพนะครับชาวราศีเมษระวังความเครียดแบบปุบปับ
อืม
เครียดแบบไม่รู้ตัว นอนไม่หลับแบบงงๆฟุ้งๆจินตนาการเยอะแยะอะไรเงี้ย
อืม
บางครั้งได้รับการสนับสนุนการผลักดันอะไรบางอย่างกับผู้หลักผู้ใหญ่ระแวงเองก็งั้น
อืม
เอ๊ะเขาคิดอะไรหรือเปล่านะจากที่คนที่ไม่เคยคิดอะไรเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นภาวะแบบนั้นนะครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็การเจ็บป่วยอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับระบบการเดิน
อือฮึ
การวิ่งนะครับการขับถ่ายต่างๆนะเพราะฉะนั้นตั้งแต่สะโพกลงไปถึงข้อเท้ามีโอกาสที่จะบาดเจ็บนะครับที่จะอักเสบอาจจะมาจากการ วิ่งผิดจังหวะเดินผิดจังหวะอะไรเงี้ยมีการบาดเจ็บได้นะครับ
ค่ะ อาจารย์ศรีขออวยพรนะคะให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะสิ่งใดนะคะที่ผ่านไปแล้วนะคะที่มันไม่ดีนะคะขอให้ผ่านไปนะคะอะไรนะคะขอให้ได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องงานนะคะในเรื่องการเงินนะคะที่ดีขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่มั่งคั่งของชาวราศีเมษกิจการงานทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองนะคะอยากทำอะไรขอให้สมปรารถนาทุกเรื่องค่ะ
ครับ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายก็ขอให้หลุดพ้นไปนะครับภายในปี 66 นี้นะครับแล้วพอขึ้นปี 67 มาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆส่วนสิ่งที่ดีอยู่แล้วในปี 66 นะครับพอเปิดปี 67 มาขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับชาวราศีเมษแล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ